สวัสดีครับ ซุปอัดครับวันนี้ซุปอัดพาไปดู xlt Next Gen Ranger ครับ Next Gen Ranger xlt xlt ในรุ่นเดิมที่เราเคยขายเนาะวันนี้เราจะพามาดูว่ามันแตกต่างกันอย่างไร xlt Nextgen กับ xlt รุ่นเก่า สิ่งที่เราได้เพิ่มมาจากตัวรุ่นเดิมของเรา ด้านหลังซุปอัดนี่คือ xlt Nextgen Ranger ครับสิ่งที่สิ่งที่มองเห็นนอกจากหน้าตา body ที่มันใหญ่ขึ้นกว้างขึ้น อืมเดี๋ยวบอกอย่างนะ xlt Nextgen นะครับ สิ่งที่ได้เพิ่มมาความกว้างรถเพิ่มขึ้น ความยาวรถเพิ่มขึ้น เซ็ตช่วงล่างใหม่หมดครับ เครื่องยนต์ทั้งเครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่างทำใหม่หมด เดี๋ยววันนี้ซุปอาจพาไปดูครับ สิ่งที่ได้ลูกค้าจะได้เพิ่มขึ้นมา กระจกมองข้าง เมื่อก่อนลูกค้าต้องการฮะอยากได้เรียกร้องกันจังเลย ล็อกกระจก พอล็อกประตูล็อกฝั่งล็อกรถแล้วอยากให้กระจกมองข้าง ปรับพับอัตโนมัติมาแล้วครับ มาแล้วรุ่นนี้สามารถตั้งได้ด้วยจะเอาแบบล็อกแล้วพับหรือล็อกหรือไม่ล็อกประตูแล้วไม่พับก็ได้